ถ้าเยิ้มปาดเลย เออปาดไปเลย เพราะมันไม่มีการซึมแล้วอ่ะมันจะอยู่บนผิวสีเพราะฉะนั้นโอกาสที่เยอะมันจะมีเยอะ ข้างหน้าเนี่ยอันตรายตอนพ่นท็อปเนี่ย
เช็ดกาเช็ดกา
แล้วถ้าจะการทำสีก็ถ้าจะให้เข้าถึงอ่ะเวลาที่เองปาดสีที่เยอะมาเองต้องเลียมันด้วย เอาจริงแล้วเองจะไฮกรอสมันจะซึมซึมเข้าไปในวิญญาณซึมเข้าไปในร่างกายเองไง
นอนกระเดวกระเดว
โรงพยาบาลพุทธว่าง โอเคยังเออเรื่องสายนี่ต้องระวังเลยนะ ตั้งสติ อ่าเดี๋ยวก่อนเอ๋ตอนนี้ให้ใกล้ลงมาพอซาต้ามันอยู่อย่างนี้แล้วเวลาพ่นตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าปรับโอเคไหมเพราะนั้นเวลาพ่นต้องดูด้วยว่ามันเป็นน้ำไหม ถ้าเป็นน้ำได้แต่ถ้าไม่ใช่น้ำก็แสดงว่าเราต้องปรับปล่อยสีอ่ะ ไม่รู้ต้องต้องพ่นดูชิ้นงานก่อนไงเราถึงจะเห็นไหมสีที่ตกบนชิ้นงานน่ะนั่นแหละเราถึงจะรู้เอาออกมาอีกอย่าไปอยู่ใกล้ชิ้นงานหมายถึงว่ากาเดี๋ยวเองเริ่มมันเยิ้มไงเออเริ่มไป โอเคไหมหยุดดูก่อนโอเคเปล่า เออได้ได้อ่าซัดเลย อย่าเบิ้ลจะเบิ้ลทำไม เออไปนั่นแหละสวยงามแจ๋วแจ๋วถอยหลังมาดิตัวเองถอยไปด้วยถ้าไม่ถอยมันจะไปซ้ำอยู่กับที่ไงเนี่ยมันซ้ำเยอะไปซ้ำเยอะเดี๋ยวมันจะนองทำไมวะ อ่าเอ๋หยุดปั๊บ อันนี้หัวบานเยอะไป ปรับหัวบานเข้ามา เข้าหาตัวเออเพราะเมื่อกี้รู้สึกมันบานอีกอีกมันมีละอองมันเยอะไป อ่ะ เออ เออโอเค สังเกตดูสีที่มันลงไปอ่ะโหเจ๋วเลยวะใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวสองพักแล้วพอก่อน อ่ะไป แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมา เหมือนเดิมอ่ะ เออได้ได้ดีเนี่ยเห็นไหมข้างบนไม่เลอะเลย เอ๋เห็นไหม วันนี้พี่หมอต้นไม้มาให้นะมีอะไรพวกเอง ถ้าช่วยได้ช่วยพี่หมอทำทุกอย่างเดี๋ยวตอนจะยกพวกเองยกให้พี่หมออย่าให้พี่หมอยก บริการพี่หมอให้ดีเลยวันเนี้ย
พี่หมอครับเมื่อกี้ได้ข่าวเช็ดเช็ดสีครับเช็ดมือครับเช็ดมือครับเมื่อกี้เอาต้นไม้ให้อาจารย์นะครับ
นวดเลยอ้นนวดบ่าพี่หมอหน่อยเลยเมื่อยหรือเปล่าเนี่ย อ่าเมื่อยมือเมื่อยอะไรบอกได้นะ โอ้ยเอ้ยพอเช็ดเหงื่อ พอเช็ดเหงื่อเออเช็ดเหงื่อ อ่าเยอะไปเห็นไหมมันเยอะไปปิดไปก่อนเลยปิดไปเลยโอ้เนี่ยหมอปล่อยมาเยอะบิดมานิดเดียวนิดเดียวก็บานแล้วสตาร์อีกหน่อย เอามาทีละนิดอ่ะอีกนิด เออพอ นี่ก็เยอะแล้ว ไม่ใช่ว่าหมุนเป็นรอบเลยโหงั้นละอองทั้งนั้น ดูดีนะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล ติดเบิ้ลว่ะพวกเองเนี่ยเอา เออ เอาตรงๆหน่อยอย่าเลี้ยวโค้งเออตรงๆอย่าโค้งเออสวยสวย สวยสวยสวยอ่า พวกเองอ่ะไม่ได้เรื่องดูพี่หมอมันตัวอย่างพี่หมอมีต้นไม้มาสวยสวยสวย สวย เออสวยแต่สวยจริง เห็นไหมเออมาไปแบบเมื่อกี้นะ เอาแบบเมื่อกี้นะเออ เนี่ยคือคือการเคลื่อนย้ายมือคือสำคัญสุด ถ้าเร็วเกินก็ไม่ได้ช้าเกินก็ไม่ได้เพราะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับความเขาเรียกอะไรอ่ะความรู้สึกของแต่ละคนน่ะ อ่ะเดี๋ยวดูดิไปชาร์จได้ไหม